คุณแม่ชื่อว่าจังใดคะ
แม่หนูจันทลาพร
คุณแม่หูจักบีคอฟฟี่ได้จังใด
กับลูก อันสายฝนล่ะมาแนะนำ
จ้าอาการเริ่มแรกเป็นจังใดคะคุณแม่จังได้กินกาแฟบีคอฟ้ฟี่
โอ ยกะ ล้มมาแต่โดนแล้ว เจ็บปวดน้ำแข็งน้ำข้านี่ล่ะ กินยาอันอื่นมาเรื่อยๆมากินตัวนี้ก็ว่ามันสีเบาเนี่ยเบาโต
ค่ะ มันเป็นจังไดแม่คัดแข้งคัดขาบ่ค่ะ
อุ้ยปวด
ปวดแห้งเลย
ลุกบ่ขึ้นบ่ได้ นอนกินอยู่นี่สองเดือนแล้ว
อื ม แต่ก่อนคุณแม่ย่างบ่ได้เลยแม่นบ่ค่ะ
บอ
ย่างบ่ได้มาจักเดือนละแม่
สองเดือนสามเดือน
อืม ว่าคุณแม่ไปจังไดค่ะเฮ็ดจังไดไป
โอ้ยกระตอดไปน้ำนี่ละ
ค่ะ บัดนี้คุณแม่กินบีคอฟฟี่แล้วคุณแม่เป็นจังได
ก็สีเบาตัวแน่จักหน้อย แต่ว่ายาเคยกินประจำก็กินอยู่
ค่ะ
ก็กินแคลเซียม
ค่ะบัดนี้ไทยเป็นจังไดแม่ ขับถ่ายเป็นจังได
ทายก็ระบบขับถ่ายก็รู้สึกว่าดีอยู่
อืมกินแสบนอนหลับบ่ค่ะ
อืม อืม
กินแสบค่ะ
เออ
<laughs> เบาตนเบาตัวอยู่เนาะค่ะ คุณแม่เนาะ คุณแม่กินกาแฟบีคอฟฟี่มาแล้วจักห่อแล้ว
เออ อุ๊ยจักแล้วลูกเป็นผู้ส่งให้เนาะ ตัวก็มีแต่หน้าที่กินแหม
เบิด อ่าค่ะ เบิดจักห่อแล้วห่อใหญ่นี่เบิดจักห่อแล้วกดว่า
สี่
โอ้ ขอบคุณหลายๆค่ะ ตอนนี้คุณแม่เป็นสมาชิกอยู่บ่ค่ะ
ลูกนั่นล่ะเป็นแม่ก็ได้กินน้ำเออ
อ๋อให้ลูกเป็นเนาะค่ะ อ๋อ
ให้ลูกให้เขาผู้คนนุ่มนั่นล่ะ
ค่ะ กินแล้วดีบอกต่อแม่นบ่ค่ะ
แม่ก็เป็นแต่ไฟกิน
คุณยาย
บอกอยู่
ค่ะ
ลางคนเพิ่นก็บ่เปิดใจรับง่ายๆดอก อืม
โอเคค่ะ นี่คือคุณยายหนูนะคะ คุณยายหนูจันทราพรนี่อายุหกสิบแปดปีด้วยคุณยายบอก
อายุหกสิบแปดปี อืม
จากเดินไม่ได้สองเดือนนะคะ เดินไม่ได้เลยสองเดือน ทานกาแฟของเราเข้าไปหนึ่งซองแรกหนึ่งห่อใหญ่ใช่ไหมคะคุณแม่
อืม
หนึ่งห่อใหญ่รู้สึกเบาตัว
อืม
เดินได้เริ่มเดินได้ คุณแม่เดินได้ขับถ่ายสะดวกสบาย ปวดแข้งปวดขาคุณยายก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ หูตาเป็นยังไงแม่
หูตากับ ก็อยู่ซ้ำนี่ล่ะก็สิว่าบ่ดีก็บ่แม่นสิว่าดีก็บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ก็มั่วตามสายตาผู้เฒ่านั่นแหล้วเนาะ
แต่ก็ดีเอ่อมั่วตามผู้ตาผู้เฒ่าแต่ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่แม่นบ่ค่ะ
อืม เออ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ